ความเดิมตอนที่แล้ว เราก็ได้มีการตัดไม้ หาไม้ สร้างบ้านช่าง เจอสงคราม และสร้างทาวน์ฮอลล์ จะเป็นยังไงงั้น ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับท่านล้างชุดอยู่กับเกม Minecraft All The Mod เก้า กันนี่เองนะครับ ซึ่งกับวันนี้ก็ต่อ อี พี สามนี่เองนะครับ ก็
ใช่แล้วครับ
ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปมานานเลย เพราะว่า อันนี้ผมคิดไม่ออกจริงๆว่าจะทำคลิปอะไรดีนอกจากคลิป Minecraft นี่ครับ แล้วก็ มัวแต่เตรียมตัวกันใช่ไหมครับ
ใช่ แบบ นี่ ข้างหลังนี่เลย
นี่
โคตรใหญ่
นี่ใหญ่มากนะ ซึ่ง ที่นี่ก็เราไปเจอมาใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ไปอยู่ใกล้ ๆ บ้านเอง เราก็เพิ่งมาเจอกันครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ก็ทำการปรับปรุงข้างในครับผม
ใช่ครับเป็น
มีประตูเลื่อน อันนี้แบบอย่างเท่เลย
ห้องเก็บของใช่ไหมครับ นี่
ใช่ แล้วพาทัวร์เลยครับ
ใช่ครับ ซึ่งอันเนี้ย พวกเรานี่คือแบบตาถั่วกันจริงๆครับ นี่ ก็จะเป็นห้องเก็บของแบบนี้ครับ ตรงกลางก็จะเป็นแบบพวกโต๊ะอะไรต่างๆ โต๊ะเก้าอี้หม้อไหปลาร้าเอ้ย
ไม่ใช่ โต๊ะเฉย ๆ นะครับผม
นี่ ใช่ครับ ผมมีลูกโลกด้วยนะ เอ้ย หมุนได้ด้วย
ผมเล่นได้ นี่ แล้วก็มีห้องอะไรอีกครับ
นี่ อันนี้คือห้องแบบพวกเก็บของประเภทไม้กับหินนะ นี่ก็แยกประเภทไว้
ก็จะเป็นแบบอืม แล้วก็ คราฟ คราฟ เป็นแบบตู้ล็อก ๆ อย่างงี้เลย ก็คือเก็บ เก็บได้เยอะดี เป็นระเบียบดี
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบไปยัด ยัดใน chest อะไรเงี้ย มันก็ไม่สวยเท่าไร
ใช่ มันก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับ
หายากด้วย นี่ตรง ตรงนี้เป็นห้อง Nether
นี่ เป็น เนเธอร์นะ นี่
อันนี้คือมันมีอยู่แล้ว เรา เราแค่จุดเฉย
ใช่ครับ อุ้ย
ๆ ปิดประตูอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว เดี๋ยวมีตัวอะไรแปลก ๆ ออกมา
ถูกต้องครับ นี่ อันนี้ก็เอาไว้เก็บของพวก minecolonies เองนะ ไอ้ขนแกะ นะ อันนี้
นี่ครับตรงนี้
ตัวนี้คือแรงทำนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกต้นไม้
พวก ไหนครับ
ใช่ครับ
คราฟ อะไรต่าง ๆ แบบจัดเต็ม จัดเต็มหมดเลย
ใช่ครับ นี่ อันนี้พวก
มีห้อง
เก็บใบไม้ เก็บแร่อะไรเงี้ย อันนี้ห้อง in charge ของนะ นี่ แบบนี้เลย
ไป อ้าว ไฟเปิดปิดได้ด้วยเว้ย
เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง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 
เฮ้ย
เจ๋งเจ๋งเลย
โอ้ถ้าเราวาง redstone เชื่อมให้มันเป็นสายไฟแล้วก็วางสวิตช์ที่ทำสวิตช์ไฟได้นะ
Lantern เออ ใช่ น่าสนใจอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองดูได้ใช่เลยครับ
โอเค ไปชั้นสองกันแล้วนะ
มีชั้นต่ออีกนะครับผม
ใช่ครับ นี่ศูนย์กลางจะเป็นไฟ ซึ่งห้ามเอาตัวเราลงไปตัวเด็ดขาดนะ ก็เหมือนไฟปกติมันยัง
เจ็บแน่
Minecraft แหละ
ใช่
ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นแบบเก็บอาวุธนี่เองนะ เก็บของอะไรก็ไม่รู้อะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกชุดห้องแต่งตัวนะ ก็ประมาณนี้นะครับ
พี่แอ๊กก็อยู่นี่เลย
ส่วนอันนี้ก็ไปเก็บพวกเมล็ดพืช ดอกไม้ แล้วก็เนเธอร์ต่างๆ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ด้วย มีพวกแบบแสงสว่างต่างๆนะ
ใช่ มี มีนิดเดียวอยู่
ใช่ครับ ส่วนอันนี้พวกก็เก็บพวกไอทงไอเทมของทั่วไปนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ขอเปลี่ยนโลโก้ได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนโลโก้
เออได้ครับได้ครับ
อันนี้อันนี้สวยกว่านี่
โอ้ น่าสนใจครับ
เป็นนาฬิกาอย่างนี้เลย
นี่ อันนี้เก็บของแบบที่ผมไม่รู้จักจริงๆนะ
นี่เว้นไว้ก่อนเพราะไม่รู้จะเก็บอะไร
อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่ง
มีเพียบ
ก็เป็นประมาณนี้ครับ ปึ๊บ เดี๋ยวออกข้างนอกกัน ซึ่ง
ประตูนี่ก็ไปเจอมาแล้วผม
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนครับจำไม่ได้แล้ว
ซึ่งก็ได้มีการแบบปักท็อตให้มันสว่างขึ้นแบบไม่ให้ซอมบี้เกิดอะไรเงี้ย ไปก่อนนะ
ก่อนหน้านั้นคือแบบโคตรอันตรายเลยครับ
ใช่ครับ ส่วนตรงนี้ก็ฟาร์มสัตว์ ก็น่าจะเห็น อี พี ที่แล้วนะ ส่วนอันนี้ก็
ก็บ้านเหมือนเดิม
ผมวางโครงไว้ว่าจะทำแบบฟาร์มสัตว์อย่างเงี้ย
บ้านเหมือนเดิม แบบอัปเกรด
อัปเกรดจากอันนี้ไปอันนี้อะไรเงี้ยนะ
เพราะว่ามันก็อยู่ไว้แคบๆเกินจะแบบใส่สัตว์ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ครับ โอเค
แล้วก็นอนกันเลย
นอนครับ โอเค นอนที่วันนี้เนี่ย ปิดคอมแล้วก็ไปนอน เอ้ย ไม่ใช่
โอ้ยคลิปก็ตัดแค่นี้พอดี
<laughs> ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ก็สำหรับคลิปนี้ เอ้ย ตกใจหมดเลยแม่มด <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำแหล่งศูนย์แบบให้ประชาชนคนใหม่เข้ามาครับ
ใช่ครับเป็นแบบบ้านที่พักนะครับผมที่พักชั่วคราวแบบคนที่ไม่มีบ้านนะ
ใช่ครับ ประมาณนี้นี่เอง
เพราะตอนนี้ไปแออัดอยู่ในทาวน์ฮอลล์กันหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับ ซึ่งเขตเมืองก็ยังไม่ถึงบ้านเรานี่เองนะ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย แค่นี้ แค่นี้นิดเดียว
นี่ มีแค่นี้ที่เลยทีเดียวนะ
คนเขาก็ไปแอร์จากตรงนี้กันเพียบเลยนะ
ถูกต้องครับ
อ๋อนี่
นี่อันนี้ผู้ประชาชนประชาชนอยู่กันนะ เอาคน
ช่าง
อ๋อคนนี้ช่าง
ช่างมืดมาถือไฟอยู่
<laughs> ใช่ครับ อ่ะสำหรับแหล่งศูนย์กลางที่พักของชั่วคราวของประชาชนนี้ก็ใช้ไม้แล้วก็บาเรลแล้วก็ไม้สติ๊กของโคโลนีนี่เองนะ ก็ทำบาเรลกันเลย เดี๋ยวเอาไม้มานะปึ๊บ
ผมต้องไปหาไม้เพิ่มละ ไม้น้อยจัด
ใช่อยู่ครับ
ขุดจากหน้า เอ้ยนี่ไม่ใช่ พังหมดพอดี
<laughs> ขุดจากหน้าไหนครับ
ขุดจากหน้าบ้าน
ขุดจากหน้าบ้านแล้วก็ไปขุดตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ โอ้โห
พังทั้งหลังนะครับ
ใช่ครับ นี่ อ๋อขาสแลบ สแลบก็มีอยู่ อ่าได้แล้วครับ มันเขียนว่า ชาเวอร์โลกาเอ้ยไม่ใช่นะมันแอป โอเค เดี๋ยวเรามาหาที่วางกันนะครับสำหรับที่พักชั่วคราวของประชาชน ซึ่งไม่ได้ว่าจะวางตรงแถวๆนี้ได้ เพราะว่าพื้นที่มัน พื้นที่เขตมันอยู่ได้แค่นั้นนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราหาพื้นที่ได้ได้แล้วนะ นี่เอา
ใช่ อยู่ใกล้ๆเทาฮอแล้วก็ลงมาจากเนินข้างล่างนิดนึงนะ
ใช่ครับมาจากข้างล่างหน่อยนะ โอเค เฮ้ย ไม่ ไม่ได้ได้ว่า ปึ๊บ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  อันนี้ก็ได้เดี๋ยวขุดหน่อย ขุดหน่อยก็โอเค
ใช่ครับ
โอเค ประมาณนี้นะ ปึ๊บ โอเค
โอ้
เดี๋ยวขุดหน่อยนะครับ
เรามีพลังแห่งการกดชิปอยู่
ใช่ครับ ผมผมเป็นเมาส์มาคูนะ แต่อย่ากด อย่ากดตรงนี้ ขอร้องอย่ากดตรงนี้
อ๋อจริงด้วย เดี๋ยวไปหมดเลย
ใช่ครับ โอเคครับก็เจออะไรครับ
โอ้โห คนเขามารวมตัวกันตรงนี้เพราะว่ามันเป็นที่ลี้ภัยไง
ใช่ครับ แล้ว แล้วไม่อยู่ทาวน์ฮอลล์เนี่ยนะ ตอนที่ระหว่างระหว่างที่พวกเราไปนอนใช่ไหมครับ
ใช่เลย ใช่
โอ้ มันไม่มีในตัวผมในการในถุงนอนนะมันไม่มีตัวผมครับ เดี๋ยวต้องไปนอนที่อันนั้นโอเคครับก็ตอนนี้ก็ได้มีการเคลียร์พื้นที่เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็โล่งประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้นี่เดี๋ยวค่อยขึ้นอีกทีนึงนะ แล้วผมก็ได้ทำการสั่งช่างที่เรียบร้อยนะ ก็ดูจากของก็ไม่ได้ยากอะไรครับ หลักๆก็ใช้ไม้สนนี่เองนะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะ นี่มีทอส มีหิน มีไม้ต่างๆนะ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาของกันเลยครับ โอเคครับก็เราระหว่างที่พวกเราหาของตัดไม้กันอยู่เนี่ย เราเจอนี่
นี่ สิ่งมหัศจรรย์
ใช่ครับ
สิ่งก่อสร้างมาอยู่นี่ได้ไง เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับผม
ได้ครับ
หวังว่าคงไม่ต้องกลับบ้านเก่า
บ้านเก่าที่ว่าคือ
ไป อ๋อ lighthouse โอ้ มีบ้านลุงด้วย
โอ้
บ้านลุงสาขาสองป่ะ
เฮ้ยบ้านลุง น่าจะใช่ครับ
โอเค เราหาทางเข้ากัน บ้านลุงไม่ต้องเข้าละหรือเคยเข้าไปละ
ใช่ครับ
บ้านลุงมีหลายสาขา โอเค
เต็มถูกอ๋อ
ทางนี้ครับทางเข้า
ทางนี้ ทางนี้ โอเค
ใช่ ต้องขุดป่ะ
กดชิปเอาก็ได้ครับ
โอเค ไม่เป็นไร
เฮ้ย มีทางดีๆก็เข้า มีก็ไม่เข้าตู้
โอ้โห โอเค มืดนิดนึง จุดไฟกัน เดี๋ยวขึ้นไปดูครับ
โอเคครับ
เป็น lighthouse มีเตียง
มีเตียง โอเค
อ๋อนี่
แต่ว่าที่นี่ผู้คนเป็นมิตรนะ ดูทรงแล้ว
มิตรแท้หรือเปล่าไม่รู้นะผม โอ้โหกล่องเพลง
โอ้
โอ้ มันมีทางเป็นเกลียวอย่างงี้
โอ้ทางขึ้นบันได
โอ้ กล่องสุ่ม กล่องสุ่มครับ ผมได้ทองมาสี่ก้อน แล้วก็สโตนหนึ่งอัน
ข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ทอง แล้วก็อันนี้
ยังไม่สุด ยังไม่สุด อ๋อนี่ redstone หมดเลย
ยังไม่สุด
กดได้ โอ้ มีไฟขึ้น นี่ครับ เราขึ้นมาข้างบนนี่ดู เปิดเราเปิดไฟอะ
ข้างบนไหนอ๋อมีบันไดขึ้นนะ โอ้ เป็นหอคอย
เนี่ยลองกดปุ่ม ลองกดปุ่มดูครับ
อ๋อปุ่มนี้นะ
อ้อ เมื่อกี้ผมกดแล้วมันแบบกระพริบเลยอะ
เอ้ย
แบบไฟกระพริบเลยอะ
โอเค ในนั้นมีกล่องอีกไหมครับ
อ่า ไม่มีแล้วครับ เป็น
โอเคครับ
เหมือนประภาคาร
โอเคแต่ว่าที่นี่เป็นมิตร
ประภาคาร โอเค ได้ทองมาสี่ก้อนนะครับผม ไป ลงไปกัน ถ้ามองจากข้างล่างก็อาจจะเห็นแบบ เป็นแบบ เป็นไฟละ
ใช่ครับ
เอา music box ไปไหมครับ
ก็ดีนะครับ
โอเค เหมาหมดนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องคราฟ
ข้างล่างมีอะไรเปล่าไม่มี โอเค ไม่น่าขึ้นได้ ทางนี้
โอเค ถือว่าเป็นมิตร
ใช่ครับ
มิตรแท้ โอเค
โอเค แล้วก็เจอป่าพอดีนะ
เจอป่าแต่มันจะไม่ใช่สเปซครับผม
อันนี้ต้องใช้ไม้โอ๊กด้วยครับ
อ๋อ ได้ครับ เออ ได้เอาเตียงพกพามาไหมครับ
เอามาครับ เอามา
โอเค เยี่ยมเลย
เพราะว่า อันนี้เพราะว่ามันคือพวกประชาชนมันมันนอนที่ ที่พักชั่วคราวเลยครับ
ต้องหาไม้สเปิร์สกันอีก
หรือว่าไม้สนนี่เองนะ เอ้ยนอนก่อนครับนอนก่อน โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการหาของครบที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะ
ใหญ่อยู่กันหลายคน
ใช่ครับ
ได้มุมทีนี้ได้มุมดีๆนะตรงนี้ไม่ต้องต่ออะไรเลย
ใช่ครับ
ถ่ายตรงนี้ได้เลย
จริงด้วยครับนี่ เฮ้ยตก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  นี่เดี๋ยวทำถนนตรงนี้ได้ก็โอเค ซึ่งอันนี้ช่างก็กำลัง กำลังขุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยว เรียกเวลาสร้างกันเลยครับ โอเคครับก็ตอนนี้ศูนย์รวมของประชาชน ที่คนจะมาอยู่ก็เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ก็ นี่ก็เป็นประมาณนี้ครับนี่
สวยงามจัด
ใช่ครับอันนี้แค่เวลหนึ่งนะครับ
หลังนี้นี่เลย นี่คนก็จะมาอยู่กันที่นี่นะครับผม
ใช่ครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมก็ได้มีการเคลียร์พื้นที่ด้านหลัง ด้านหลังด้วยครับ จะได้แบบทำคนตัดไม้นะ แล้วก็บุกป่าด้วยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวก็จะมีคนตัดไม้นะครับผมเพราะว่าจำเป็นมาก
ใช่ครับ
ไม้นี่จำเป็นมากๆและแถวนี้
มันเป็นสุดๆครับ
รอบนี้แถวนี้ก็ไม่มีไม้เลยแบบมีน้อยมากอะ
ถูกครับ แล้วก็ สิ่งที่เจอมาผมใส่ชุดนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ซึ่งพวกเราก็ได้มีการศึกษาเวทมนต์กันนะครับ
ใช่ครับตอนนี้สามารถใช้เวทมนต์ได้แล้ว
เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย เดี๋ยวขอยืมหน่อยนะ นี่ แบบนี้เลยนะ
โอ้
แล้วก็ถ้าอันนี้ครับ ปึ๊บ แบบนี้ ลองไปดูนะครับ
ฮิวตัวเองได้
ใช่ครับ นี่ผมก็มีอยู่ครับ ปึ๊บ คิวได้ ไอ้ได้เฉพาะคนอื่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพากลับไปดูโต๊ะไอ้โต๊ะที่ไปทำเวทมนต์นะครับ
ใช่ครับ
อีนินจา
โอ้โอ ว้าว หายไปแล้ว โอ้ โอ้
นินจา
my god หายไปแล้วนะ โอ้ย
นินจา
วับไปวับมานะครับ อันนี้ใช้เป็นไม้คทาใช่ไหมครับ ที่ใช้อยู่ตอนนี้
ใช่ครับ คือเราสามารถคลิกขวาแล้วใช้ท่าได้เลย
แบบไม่มีคูลดาวน์ไหมครับ
มีครับมี
โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ใช้เป็นหนังสือ นะ ซึ่งมันจะอยู่กับตัวเราไปตลอดชีวิต ถ้าเกิดเราไปใช้
ใช่
เอ่อ ใช้ไปลานกระดาษเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันจะใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็หายเลยนะ
สู้กับลุงเลยไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าห้าวดิครับอย่า
ไม่เอาไม่เอา
อย่า อย่า อย่าหาทำนะ
อันนั้นแบบ เวทมนต์แบบชำนาญจัดนะผม
ใช่ครับ เราอย่าหาทำดีกว่าครับ
ตายได้เลยนะ
ใช่ครับ
เก็บฟิกกันของดี
เป็นแพลตฟอร์มดูหนังใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นมัน Netflix ครับอันนี้เก็บฟิก
ครับ ซึ่งก็จะเป็นหัวหอมหรือเปล่า เฮ้ย หรือกระเทียม
หัวหอมนะครับ
อ่ะ
นี่นะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับเวทมนต์
นี่ โต๊ะเกี่ยวกับเวทมนต์นะ
เดี๋ยวจะย้าย จะย้ายไปข้างบนนะครับเพราะว่า
โอเคครับ
มีเก็บเยอะกว่า
ใช่ครับ นี่เวลาทำเวทมนต์ใช่ปะ เนี่ย เดี๋ยวผมขอเอาออกกันนะครับ ซึ่งพวกไปลานพวกเนี้ย ก็ เราก็จะเอามาจาก ตามบ้านตามถ้ำอย่างเงี้ย หรือตามที่ตอบมานะ ซึ่งเวลาเอาคาถามาใส่ก็เอาคาถาเรียกขอเรียกคาถาแล้วกันนะ คาถามาใส่ก็แบบนี้ แบบนี้แล้วก็เขียนแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอามาใส่ที่
โคตร
ตัวเรา ก็ใส่ช่องนี้นะ นี่ประมาณนี้ครับ อ๋อเดี๋ยวขอลองใช้ไม้คาถาหน่อยครับ ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่ไม้คาถามันก็แบบนี้ เดี๋ยวขอ เอ้า โทษทีกดผิด ซึ่งไม้คาถานี้ก็ เอ้ยใช้ไงเนี่ยอ๋อ ลืมไปต้องใส่ตัวเราด้วยนะ อันนี้ต้องใส่ตัวเราด้วย อันนี้ก็จะเป็นการฮิวนะ อันนี้ถ้าไม่ตายต่างๆนะครับนี่
โอ้เก็บได้
เออมันก็สะดวกดีครับ
โอ้นี่แรง
ก็ ประมาณนี้ครับ อันนี้การป้องกัน ก็ประมาณนี้ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ผมจะป้องกัน
นี่ส่วนอันนี้ใช้ทำอะไรครับ
ใช้เหมือนเป็นพวกการ เกรดพวกเสื้อผ้าพวกนี้มาตีกับพวก อันนี้ก็ยังไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่นะผมก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครั้งหน้าก็ได้
ได้ครับ โอเค
โอ้มีเสียงด้วย
โอ้ อย่าเอามือต่อย เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหายเออ
เดี๋ยวหาย เดี๋ยวพัง
เอาละ เดี๋ยว จริงๆมันมีอัปเกรดด้วยเดี๋ยวทำที่ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ
อุ้ย
อุ้ยยาตกใจหมดเลย ซึ่งเดี๋ยวทำที่ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ
โอเค
เพราะว่ามันสำคัญมากนะ นี่ใช้ ประมาณนี้โอเค โอเคครับตอนนี้ ทำ ไอ้ที่คนตัดไม้เสร็จแล้วนะ ก็เป็นแบบนี้ซึ่งเดี๋ยววางที่กับที่ลี้ภัยกันนะ แบบที่ว่าที่ลี้ภัยก็ได้นะเพราะว่ามีคนมันจะมาเยอะไง โอเค
ต่อได้
สี่ช่องอ่ะ เผื่อมีช่องว่างเออ เสร็จแล้ว
อ่า
เอาละเสร็จเพียงเท่านี้เอ้ยไม่ใช่
ใช่ไปเลยไป
นี่ก็เป็นประมาณนี้ครับ
ตายเสร็จก่อนค่อยเสร็จ
ใช่ครับ คือยังไม่ทันได้สร้างไง ไม่ใช่อยู่ดีวางเลยไง
อ๋อ
ปุ๊บสั่งสั่งช่างนะครับ ซึ่งของก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็หยิบเก็บ หยิบในโกดังอะไรได้นะ โอเคก็ตอนนี้ ผมหาของครบที่เรียบร้อยนะครับ ก็นี่ประมาณนี้เลยครับ ก็ ช่างก็จะทำเสร็จแล้วครับ นะ ก็ประมาณนี้เลยนะ โอ้ถือว่าสร้างเร็วอยู่นะ เอาจริง อีกอย่างโครงสร้างก็ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะ อันนี้อันนี้ผมต้องมาอัดคนเดียวต่อแล้วเพราะว่า อินเทอร์เน็ตของแขกรับเชิญก็ มีปัญหามีปัญหาครับก็เลยผมต้องมาอัดต่อคนเดียวให้จบนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เรื่องเวทมนต์ก็ เดี๋ยวจะทำโต๊ะอันนี้ครับซึ่งโต๊ะนี้ก็เอาไว้ใช้ทำแบบใบลานนี่เองครับ แต่ตอนแรกผมก็คิดว่าแบบ เป็นการอัปเกรดอะไรเงี้ย เป็นการอัปเกรดใบลาน นะ นี่อย่างเช่น เดี๋ยวไม่งั้นผมจะอัปเกรดให้ดูนะ ซึ่ง อัปเกรดใบลานก็จะอัพได้จากตรงนี้เลยนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รู้แบบละเอียดมากไง นะครับ เอาเฮ้ยทำเสร็จไปจัง ไม่เป็นไร แบบ ตอนแรกผมก็ตกใจหมดว่า มีคนตายอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ย นะ นี่อย่างเช่นเอาหมึกมาแล้วก็แบบนี้ นี่ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจเข้าใจตอนนี้นะมันก็ประมาณนี้นะ ซึ่งก่อน ซึ่งตอนที่ระหว่างตัดอะไรเงี้ย ตอนที่ระหว่างตัดอะ ผมก็ได้ทำการแบบ มีการอัปเกรดมาก่อนละสำหรับใบลานนี้นะ ก็สำหรับการทำโต๊ะ ใบลานก็ใช้ ซอยลิง ซอยลิงไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า obsidian กับ หินเนี่ยหินลึกจุดอะแล้วก็มาคราฟทั้งสี่อันอะนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้หินอันนี้นะ ทั้งหมดสามอันนะ ประมาณนี้แล้วก็แบบนี้ นี่ เอาจริง ผมใช้แค่สี่อันก็พอนะ แล้วก็ใช้ซาลิงนี่ประมาณนี้ ซึ่งไอ obsidian อันเนี้ย ผมก็ได้มาเอามาจากแบบเอาทองไปแลกกับ piglin นะ นี่มันก็ประมาณนี้นะ นี่ แบบนี้เลย ซึ่งได้ quest ด้วยนะครับ นี่ไปดูอันนี้ โอ้ได้หมึกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยเอานะ โอ้ได้หมึกสามอันนะ โอ้ถือว่าดีนะครับ งั้นผมเอาวางไว้ก่อนด้วยกัน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวลอยลอยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยโล่งนึกว่าหาย หายนี่คือแบบเสียดายมากนะ คือสามารถใช้ pickaxe ปกติในการขุดหรือขึ้นเคลื่อนย้ายได้นะครับ แล้วก็อย่าหาใช้มือเปล่านะครับ แล้วก็มันเห็นแจ้งเตือนว่าบ้านคนตัดไม้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่บ้านคนตัดไม้เสร็จจริงด้วยนะ นี่ ตอนนี้ก็ต้องต้องกวนขวานนี่เองนะ ก็เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ ถ้า
Bread again? I want some cake.
มีอะไรมาก็ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ นี้ขอลาไปก่อนครับ บาย